Athlete รุ่นพิเศษตกแต่งจากโรงงานสวยน่าใช้แค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้เราพบกันที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สาขาตระการพืชผลนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เมื่อวานเราไปที่สำนักงานใหญ่กันมานะคะสำหรับวันนี้นะคะ เข้าไปสำนักงานใหญ่ไปเจอเจ้า Athlete คันนี้นะคะ รีบ นำกลับมานะคะ เพื่อที่จะรีวิวให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมกันนะคะ เพราะสอบถามเข้ามากันมากสำหรับกระบะไททันแคปนะคะ ซึ่งส่วนมากเรามีแต่สี่ประตูกันใช่ไหม เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะสำหรับเจ้า Mitsubishi นะคะ Triton Mega Cab Plus สองจุดสี่ นะคะ เป็นตัว Athlete นะคะ ก็คือตัวแต่งพิเศษจากโรงงานนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นตัว White Pearl นะเขาเรียกกันเนาะสี White Pearl นะคะ ดูเริ่มจากกระจังหน้านะ ก็คือตัวนี้จะเป็นโมเดลปี สองพันสิบแปด นะคะ กระจังหน้าเป็น ลายเขาเรียกอะไรนะ piano black ใช่ไหมน้องบิ๊กอ่ะ piano black นะ ตกแต่งด้วยมันมันจะเพิ่มความเงาก็คือเหมือนตัวที่ตกแต่งอยู่ภายในของเขานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะ พร้อมโลโก้ไฟตัดหมอกนะคะ มาพร้อมไฟ daylight นะคะ ไฟ daylight จะเห็นไหมเห็นเห็นตัวนี้ อ่า จะเห็นอยู่นะคะ ตัวนี้ นี่คือไฟ daylight นะ อ่าส่องสว่างเวลากลางวันนะคะสำหรับตัวนี้นะ มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง กระจกมองข้างเป็นสีดำมือจับสีดำนะคะ ตัวนี้นะทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโป่งซุ้มล้อสีดำแต่ตัวด้านท้ายนะลูกค้าไปแต่งมาเองนะ แต่งครอบเป็นเป็นสีดำใช่ไหมน้องวิปกติมันจะไม่มีเนาะเออตัวนี้แล้วก็ชุดแต่งอะไรเรียบร้อยสติกเกอร์ Athlete นะคะ ครบ ส่วนตัวนี้ยางจะเป็นยางขอบ สิบแปดไหมอ่าขอบ สิบแปด พร้อมแม็กสี two-tone เอ้ยไม่ใช่ two-tone เป็นเขาเรียกว่าอะไรสีดำอะเนาะสีดำเหมือน piano black เลยแต่จริงๆไม่ใช่นะคะก็เป็นจะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้อ่ามาดูภายในกันสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว Athlete นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะสำหรับตัวนี้เกียร์ธรรมดา กุญแจจะเป็นกุญแจ Immobilizer นะแบบนี้นะคะ ส่วนเบาะภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีส้ม และก็มีสติกเกอร์ของคำว่า Athlete นะคะก็คือเป็นรุ่นพิเศษตกแต่งจากโรงงานนะคะ รวมไปถึงหัวเกียร์นะคะ ก็จะตกแต่งด้วยด้ายสีส้มนะอ่าด้ายสีส้มหนังแล้วก็พวงมาลัยอ่าพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย Multifunction นะคะ ก็คือมี Cruise Control ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ Airbag คู่นะคะ ตัวนี้นะ พวงมาลัยเขาจะตกแต่งด้วยหนัง แล้วก็ เสริมด้วยด้ายสีส้มเช่นกันนะ น้องเวสตัวนี้อ่าตัวนี้จะเป็นภายในของแคปด้านหลังนะคะ แคปด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะ อ่าอันนี้จะเป็นกระบะแคปนะคะ ซึ่งถามกันเข้ามาเยอะมากที่รีวิวไปนะคะไททันพัทนะคะ ตัวสีดำนะ ตัวนู้นปี สองพันสิบแปด แต่เป็นตัวหน้า หน้าโมเดลปี สิบเก้า นะ ตัวนั้น รีวิวไปไม่กี่วันเองขายละ แล้วส่วนคันกระบะ ตัวใหม่ก็ปี สิบเก้า สีดำอีกที่ตามมาด้านหลัง รีวิวไปก็ขายไปอีกนะคะวันนั้นลูกค้าบอกว่าคุณมด ผมอยากดูแคปหาแคปมาให้ผมดูหน่อยแต่ว่า ราคาแล้วไม่อยากบอกเลยว่าราคามันมันแรงจริงๆนะ ไม่รู้เป็นยังไงช่วงนี้นะ ราคาของของ Mitsubishi Triton นะ ตัวตัวหน้าโมเดลปี สองพันสิบเก้า นะ แต่เราก็เลยไปได้ตัว Athlete คันนี้มาหนึ่งคัน ซึ่งคันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นตัวแต่งพิเศษจากโรงงานรีวิวก่อนเราเราเราขายไปตัว สี่ ประตู สี่ ประตู Athlete สีขาวเหมือนกันนะคะ อันนั้นลูกค้าจาก อุดรธานีอ่าโอนมามัดจำนะคะ แล้วก็ฝากเซ็นสัญญาอยู่นะคะ ตอนนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดู อ่าสตาร์ทก่อนน้องวินให้ดูใหม่ นิดนึง อ่าอ่ะซูมเข้ามาดูที่ไมล์กันนิดนึงนะคะสำหรับไมล์นะคันนี้นะ อยู่ที่ สี่หมื่นหกพันหกร้อยแปด กิโลนะคะ สี่หมื่นหกพันหกร้อยแปด กิโลสำหรับรถกระบะนะคะ โมเดลปี สองพันสิบแปด ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะคะสำหรับรถกระบะเนาะก็เป็นรถวิ่งอยู่แล้วนะอ่าตัวนี้แอร์ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ จอมีจอตรงกลางให้นะคะ ดูหนังฟังเพลงนะอ่า แล้วก็มีกล้อง มองหลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าให้ดูไหมอ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงขยับก่อน อ่าเดี๋ยวเราเข้าเกียร์ถอย นะคะ เนี่ยตัวนี้จะเป็นกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton Plus นะคะ Mega Cab Plus นะ เป็นตัว สองจุดสี่ Athlete นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel นะคะ ตัวนี้ มาเดี๋ยวชมไปจะดับทำไมนะ มาเดี๋ยวเรามาชม ไปเรื่อยๆนะคะ ถึงด้านหลังกันนะคะ นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ Athlete นะ แล้วก็ โป่งตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกันดำขาวมันตัดกันสวยนะ พูดถึงนะ เนี่ยในส่วนของตรงนี้ที่แจ้งไปนะคะ ก็คือ MIVEC Clean Diesel นะคะ ก็คือเป็นเครื่องยนต์อ่า MIVEC นะของของของ Mitsubishi เขาส่วนตัวเนี้ยตัวไฟตัวเนี้ยลูกค้าเขาไปแต่งมาเองนะ ให้มันเข้ารับกันกับตัวชุดแต่งสีดำทั้งหมดจริงๆแล้วมันจะไม่มีนะอ่าตัวนี้ลูกค้าแต่งเพิ่มนะ แต่ก็สวยอยู่นะเดี๋ยวไปหามาใส่รถตัวเองบ้าง <laughs> ตัวเนี้ยอ่าก็จะเป็นแต่งมาเพิ่มนะคะสำหรับตัวนี้ตัวนี้จะเป็นกล้องมองหลังอย่างที่แจ้งไปมาชมมาเรื่อยๆนะคะ อ่าด้านหลังนะ ตรงนี้จะเป็น ของกระบะ ตรงนี้จะมีรอยนิดนึงนะน้องบิ๊กอาซูมซูมมาที่นี่หน่อย จะมีรอยข่วนนิดนึงนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราแต้มแต้มสีให้นิดนึงนะคะ ตรงนี้มีรอยนิดนึง แล้วก็ในส่วนของ ของตรงตรงนี้มีรอยบ้างร่องรอยของมันเป็นตัวนี้มันเป็นสติกเกอร์ร่องรอยจากการใช้งานนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้มีบ้างนิดหน่อยแล้วก็ตรงนี้เนาะสีดำนะมันก็จะเห็นชัด นิดนึงนะคะ ตรงนี้จุดตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราก็จะแจ้งให้ทราบอยู่แล้วนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคู่มือการเข้ารับบริการของ Mitsubishi เขานะคะ ตัวนี้จะเป็นสมุดคู่มือนะ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวขอดูก่อน อ่า ตัวนี้เป็นสมุดคู่มือนะคะ รถนะสำหรับคันนี้นะคะ ก็คือโมเดลปี สองพันสิบแปด นะน้องบีทถูกไหมอ่า โมเดลปี สองพันสิบแปด นะคะ สี ดับเบิลยู ห้าสี่ ก็คือสี White Pearl นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะ เนี่ย การเข้ารับศูนย์บริการมีทุกรอบเลยนะ สุดท้ายอยู่ที่ สี่หมื่น นะ อ่า โอเค เพราะนั้นรถคันนี้เข้าเช็คศูนย์ตลอดนะคะ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับ ซื้อไปสบายใจหายห่วงได้นะคะสำหรับ Mitsubishi นะ เขาก็รับประกันให้อยู่นะคะ ไม่รู้ว่าตัวใหม่แต่ก่อนมันจะเป็นแสนกิโลแสนหนึ่งแสนกิโลหรือไม่เกินสามปีเนาะตัวนี้ แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะของมิซูที่เขาให้ห้าปีเลยนะอ่าห้าปีเลยไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะ เดี๋ยวถึงมาทราบราคากันสำหรับ Mitsubishi Triton Mega Cab Plus สองจุดสี่ Athlete นะคะ โมเดลปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ เดี๋ยวสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟัง สักนิดนึงนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะแคปที่สอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับเจ้า Athlete นะคะ ตัวแต่งพิเศษจากโรงงานหล่อมากๆ บอกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ ขาวตัดดำนะคะ ตัดด้วยสติกเกอร์ของ Athlete สีส้มนะ บอกได้เลยว่าสวยงามและก็ลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับ Athlete คันนี้นะ เป็นอีกรุ่นนะคะที่ มองว่าขายดีพอสมควรเลย แล้วก็ได้รับการยอมรับ นะคะ ตัวนี้โมเดลเนี้ย โมเดลนี้กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นโมเดลสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นหน้าปัจจุบันของไททันพัทนะคะ ตัวนี้ แล้วแต่ความชอบนะของคน บางคนก็บอกว่าชอบรุ่นเนี้ย ชอบรุ่นหน้าหน้าของโมเดลปี สองพันสิบแปด นี่แหละตัวสุดท้าย บางคนชอบตัวนี้ แต่บางคนก็บอกว่า เออชอบหน้าตัวใหม่อะไรอย่างนี้มันแล้วแต่ความชอบนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้ว ก็มันก็สวยเหมือนกันน่ะ เออ เนี่ยคือน็อตนะ นี่ก็จะเป็นเวลาเราสตาร์ทเห็นไหมแต่ไฟ daylight ก็จะขึ้นตรงเนี้ย ไฟ daylight นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องเครื่องนะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ Common Rail ดี ไอ ดี นะคะ ตัวนี้ เนี่ยน็อตไม่เคยขยับนะ เดิมทุกจุดนะตัวนี้นะคันนี้จุด arc mark อะไรเนี่ยจากโรงงานเนี่ยมีทุกจุดเนี่ย น็อตเนี่ยเห็นไหมจุด arc เนี่ยเขาจะให้มาแต้มมาจากโรงงานทุกอย่างนะห้องเครื่องคันนี้นะบอกได้เลยว่าเดิมมากๆนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton Mega Cab Plus นะคะ สองจุดสี่ อ่า Athlete นะคะเป็นตัวพิเศษตกแต่งจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะใครที่สอบถามมดเข้ามาเยอะๆแล้วถามหากระบะแคปนะ รีวิวให้แล้วนะสำหรับคันนี้ไปเจอที่สำนักงานใหญ่เมื่อวานนะรีบเอามารีวิวให้ชมกันเลยทีเดียวเพราะว่าส่วนมากแล้ว สี่ประตูเยอะมากนะคะช่วงนี้นะได้มาแล้วนะคะสำหรับคันนี้โมเดลปี สองพันสิบแปด กับราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับไมล์เพียง สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ แคมเปญโปรโมชั่นนะคะสามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะหรือดอกเบี้ย ถ้าเป็นกระบะจะเริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะตัวนี้แล้วก็เลือกรับผ่อนยาวไปถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะเงื่อนไขขึ้นอยู่กับตัวผู้ซื้อเองอย่างที่เคยย้ำกันนะคะว่าถ้าลูกค้ามีเครดิตที่ดีสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ เบอร์โทรด้านล่างนะคะจบคลิปสามารถยกหูโทรสอบถามมดมาได้เลยนะคะกระบะแคปนะนานๆเข้ามาทีช้าอดหมดแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ต้องขอฝากเจ้า Athlete นะคันนี้ไปด้วยนะคะกับโมเดลปี สองพันสิบแปด นะคะกับไมล์ สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ